ตกลงแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ใครกันแน่เป็นฝ่ายพูดโกหก
วันนี้นะคะบัตก็ จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ไม่เคยออกไปไหนทั้งสิ้น
มากกสีผมกันนะคะ
ลูกไม่กิน
ซึ่ง
เหล้าไม่ดูดบุหรี่ทั้งหมด
เดี๋ยว เราจะ
ถามค่ะ
มารีวิวนะคะ 2ตัวด้วยกันนะคะก็คือ
เรื่องเกิดหน้าบ้าน บ้านเราเป็นโจรเหรอ แล้วเราปิดนะปิดชนิดว่าไม่ต้องเห็นกันเลยดีกว่าว่าใครมาเจอใคร
ของ loreal กับ ตัวนี้นะคะ ราคาเนี่ยแตกต่างกันมากค่ะอันนี้ 260 อันนี้เท่าไหร่
ใครจะมาทำอะไรกันที่ไหน มันจะต้องมาเป็นบ้านเราด้วยเหรอ
95 บาท แต่วันนี้บัตเลือกสีนี้เนาะอะไรอย่างงี้ <laughs> อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆค่ะว่า
ก็เรื่องนี้นะครับทางสภ. พระนครศรีอยุธยา
2สีนี้เราเลือก
เจ้าของท้องที่บอกว่าชุดสืบสวนกำลังเร่งหาข้อมูลติดตามตัวกลุ่มคนร้ายที่ทำร้าย
สีที่ถูกกว่านะคะอะไรอย่างงี้ ค่ะ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการผสมสีกันนะคะอันดับแรกเลยนะคะเพื่อนๆก็ต้องมี
วัยรุ่นชายเนี่ยมาดำเนินคดีนะครับ บอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่แหละละแวกนี้นี่แหละเดี๋ยวก็จะไล่ตรวจสอบดูว่าตกลงแล้วเป็นใครกันแน่
กะละมังอ๋อไม่ใช่ ที่ใส่ น้ำยานะคะ แล้วก็ทีนี้เราเอาน้ำยามาบีบแบบนี้เลยค่ะ
ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดระยองกันหน่อยนะคะสาวจังหวัดระยองอายุสักประมาณ
บีบไปให้หมดนะคะ
32 ปีค่ะ ปาร์ตี้หนักหน่อยข้ามคืนกันเลยทีเดียว
ครับ
แต่สี
นะคะ อดนอนค่ะ ขับรถกะว่าจะกลับบ้านแต่รถอะค่ะ
บีบไปเลยค่ะบีบไป
มันกลับไปทะเลแบบนี้ค่ะ
ถ้าผมบาสเนี่ยบาสจะใช้ 2หลอดนะคะก็
พุ่งตกทะเลแบบนี้เจ้าตัวบอกว่าก็ไม่รู้ตัวนะคะว่าตัวเองเนี่ยแล้ว
ครับ
เราจะบีบไปแบบ
รถด้วยเนี่ยมาอยู่ในทะเลได้ยังไงค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยกัน ลากรถยนต์คันนี้ที่กำลังจมทะเลเนี่ยนะคะ
อย่าให้เหลือค่ะเปลือง นะคะเก็บใส่กล่องเอาไว้ค่ะ
ขึ้นมาหลังจากที่ชาวบ้านแจ้ง
เอาไปขายเอาไม่ใช่
บอกว่ามาช่วยหน่อย
เอาไปทิ้ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สักประมาณ5 โมงเย็นนะคะ
นะคะแล้วก็
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหาดก้นอ่าวตำบลเพอำเภอเมืองระยอง
บีบใส่ นะคะ เราใช้2 หลอด
พอไปถึงเจ้าหน้าที่ก็ไปพบรถคันนี้ก็คือรถยี่ห้อมาสด้า2สีเทา
ตัวนี้นะคะจะเป็น
ทะเบียนขอไข่จอจาน 5343 ระยอง
สี
จอดนิ่งอยู่ในทะเลเลยค่ะ
น้ำตาลนะคะ
จากบริเวณชายหาดเนี่ยสักประมาณเกือบ100 เมตรนะห่างกัน น้ำเนี่ยท่วมมิดล้อรถนะคะ
สีน้ำตาลเฉยๆค่ะมันเขียนไว้แต่คือเหมือนสีมันสวยอะค่ะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่เดี๋ยวมาลองดูกัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้อง ใช้เชือกสลิงมัดกับรถไถแล้วก็ลากรถมาด้า2คันนี้ขึ้นกลับไปที่ฝั่งได้อย่างปลอดภัย
บีบไปเลยนะคะเดี๋ยวนะคะ
ทีนี้ เราไปสอบถาม
เดี๋ยวเราอายา
คนขับรถคันนี้ เจ้าของรถคันนี้ชื่อว่านางสาวหฤทัยลีประเสริฐพันธ์อายุ 32 ปี เธอบอกว่าเธอเนี่ย
ถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆหมักผมอะไรอย่างนี้ก่อนเนาะ
ไปปาร์ตี้ฉลองข้ามวันข้ามคืนกับกลุ่มเพื่อนจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เฮ้ย บีบไม่ได้ โอเค
ก็เลยเกิดอาการง่วง ก่อนเกิดเหตุกำลังจะเดินทางกลับ
ทีนี้เอามาใส่นี้ค่ะแล้วก็
หันหัวรถออกไปทางทะเลแล้วก็เข้าเกียร์ผิด
พอเราปิดไป 2 อันแล้วใช่ไหมคะทีนี้เพื่อนๆนะคะ
จู่ๆรถมันก็พุ่งไปในทะเลแบบนี้เนี่ยนะคะ
เอา ตัวนี้นะคะ น้ำยาตัวนี้นะคะบีบใส่ลงไป
มารู้สึกตัวอีกทีทั้งคนทั้งรถไปลอยอยู่ในทะเลแล้วเนี่ยนะคะ
เทใส่ลงไปเลยไม่ใช่บีบเทใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ
จากนั้นพอได้สติก็เลยรีบวิ่งกลับขึ้นฝั่ง แล้วก็แจ้งตำรวจกู้ภัยเข้าให้การช่วยเหลือ
นะคะ น่ากินใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่
เธอเองก็บอกว่าขอบคุณนะ ขอบคุณทีมเจ้าหน้าที่ที่สามารถช่วยเหลือได้ทัน แล้วก็ต่อไปนี้
ใส่ไปด้วยค่ะ ใส่ไปด้วยค่ะ 2 อันค่ะ
ก็จะ ระมัดระวังมากขึ้นไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีกในอนาคต
นี่แน่ใส่ไปนะคะ แล้วที
เคราะห์ดีมากด้วยว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงน้ำทะเลขาลง
นี้นะคะก็ใช้อะไรก็ได้นะคะ
น้ำก็เลยไม่ลึกมากนะคะไม่ฉะนั้นแล้วน่าจะมิดทั้งคันเลยนะ
ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะคนจะเป็น
ทีนี้ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยแล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารริมทะเลบอกว่าก่อนเกิดเหตุรถคันนี้
เอาอะไรมาคนก็ได้ค่ะ แล้วก็คนไปนะคะ
ขับรถลงไปริมชายหาดขับวนไปวนมาสักประมาณ
เดี๋ยวเราจะมาดูสีกันนะคะว่า
2-3 รอบ
ตีเป็นไข่เจ
เพื่
ปรับอากาศน้ำมันยูคาลิปตัสหอมสดชื่น
ไม่กล้า โกก ทีนี้ก็เลยไปแอบดูรีวิวมาค่ะว่า
แชมพูลดปัญหาผมขาดร่วงฟอร์เลส
คนที่โกกแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครัวไทยต้องไฟแรงใช้ลัคกี้เฟรม
ก็คือทิ้งมาเป็นปีเลยนะคะกว่าจะโกกสีอื่นติดอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ ไม่กล้าทำอันนี้แล้วค่ะ เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นสีที่
กลับมาช่วงนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีหน่อยนะคะ
แพงกว่า ชัวร์กว่านะคะ ก็จะเป็นของ loreal
ผู้ชายคนหนึ่งเลิกกับเมียไป กลับไปทวงรถจากอดีตเมียปรากฏว่าเมียก็ไม่ให้ค่ะขับรถหนีสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำคือ
น่าสงสารมากค่ะ ดีแล้วไม่โกกไปทีเมื่อกี้ เห็นไหมคะรอเพื่อนๆไงคะอะไรอย่างงี้ก็ loreal นะคะผสมง่ายๆค่ะ
ขับรถตามแล้วพุ่งชนหลังจากนั้นก็ลงมาค่ะใช้ไม้เบสบอลทุบไปที่รถคารัตเติมพันธุนัน
เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะ ค่ะ วิธีการผสมนะคะก็คือให้เพื่อนๆนะคะบีบตัวนี้นะคะ
อดีตภรรยาของคนก่อเหตุซึ่ง ในรถได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
ลงไปนะคะ
มีเด็กผู้ชายวัย2 ขวบเป็นลูกของทั้งคู่นั่นแหละ
บีบไปเลยนะคะ
อยู่ในรถด้วย
บีบลงไปในนี้เลยนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่ไปทันทีนะคะ
บีบไปให้หมดเลยว้าว
ไปพบนายโสพล ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็ถูก